สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันจัดงานครับแข่งขันกีฬามวยไทยรายการสืบสานมวยไทยจากรากหญ้าสู่สากล Authentic มวยไทยรอบชิงชนะเลิศครับ ที่เวทีมวยชั่วคราวลานร้อยพันบัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายภพภูสมปองรองผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันมวยไทยรายการสืบสานมวยไทยจากรากหญ้าสู่สากล Authentic มวยไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบชิงชนะเลิศซึ่งจัดโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกันกับสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพและหน่วยงานรัฐภาครัฐภาคเอกชนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนากีฬามวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากลเป็นอัตลักษณ์ของชาติที่มั่งมั่นคงมั่นคงยั่งยืนสร้างกระแสให้เกิดการตื่นตัวของประชาชนสร้างความนิยมสร้างโอกาสให้นักมวยหน้าใหม่ ได้เติบโตสู่ระดับนานาชาติและยกระดับมาตรฐานรวมไปถึงการส่งเสริมภาพลักษณ์ในการพัฒนากีฬามวยไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกีฬาสร้างรายได้ให้กับประเทศโดยมีว่าที่ร้อยตรีหญิงวรันธรวัฒนสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมรับชมการแข่งขันเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับการแข่งขันมวยไทยนะครับรายการสืบสานมวยไทยจากรากหญ้าสู่สากล Authentic มวยไทยนะครับรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้เป็นการแข่งขันของนักกีฬาในจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีการแข่งขันจำนวนหกรุ่นด้วยกันฮะได้แก่รุ่นฟลายเวทชายน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหญิง น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ รุ่นแบนตัมเวทนะครับชายน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับรุ่นเฟเธอร์เวทชายน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์รุ่นไลท์เวทชายและรุ่นเวลเตอร์เวทชายนะครับน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ซึ่งมีนักกีฬามวยไทยเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวนหกคู่สิบสองคนแบ่งเป็นเพศชายห้ารุ่นและเพศหญิงหนึ่งรุ่นอาทิแววลูกรักรอโรงเรียนวิวุ รุณราชมงตนฮะ ปะทะพรสวรรค์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับน้ำเพชรเกียรติเมืองปางปะทะปริยาธรจอมพระประชาสรรค์ ซี พี เอส Boxing ซึ่งผู้ชนะแต่ละรุ่นนะครับจะได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและผู้แพ้จะได้รับเงินรางวัล แปดพัน บาทนั่นเองครับ
ทางนี้นะครับการดำเนินโครงการที่เกิดขึ้นนะครับได้มีการแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองรอบด้วยกันนะครับซึ่งรอบแรกนะครับแข่งขันไปแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนเทศบาลหกสามัคคีวิทยาคารและครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับในการแข่งขันนะครับซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศคัตเตอร์ สามถึงสอง ระดับจังหวัดเพื่อที่จะเข้าสู่การแข่งขันระดับภาคและรอบระดับประเทศต่อไปโดยการแข่งขันมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะเป็นสนามแรกของเวทีมวยซึ่งนักมวยสามารถที่จะต่อยอดไปสู่สนามเวทีมวยมาตรฐานและเป็นนักมวยระดับแนวหน้าของเมืองไทยได้ในอนาคตครับ